สวัสดีครับบอยบ้านบ้านครับ ต่อมานะ เดี๋ยวผมจะถอด body เนาะ ลักษณะแบบนี้ ถ้าใครได้ดูก่อนคลิปหน้านี้แล้วนะครับ เราต้องถอดเจ้าตัวยาง hop หรือว่าเรือน hop ท่อรีดออกก่อนเนาะ ผมอธิบายมาอันนี้เป็น EP ที่สามนะครับ สามารถติดตามชมก่อนหน้านี้ได้เลยสำหรับคนที่กำลังเข้ามาใหม่เนาะ มาเดี๋ยวเราถอด upper กัน upper นะครับ ถอดด้านหน้านะครับ ใช้หกเหลี่ยมขันด้านหน้าตรงนี้ หมุนออกได้เลย แบบนี้นะครับ อ่า หกเหลี่ยมหมุน ขันออกนะครับ นี่ แล้วก็ใช้น็อตเมื่อกี้แหละที่เราใช้ไขควงเมื่อกี้แหละครับ ดันออก ไม่อยากให้คลิปมันยาวนะ ผมอาจจะทำการตัดต่อให้ ง่ายสำหรับการค้นหาหรือว่าใครอยากรู้แค่ไหน อย่างนี้ดีกว่า และอันนี้จะถอด grip มอเตอร์ให้ด้วยนะครับ แถมไปเลยกับเจ้าตัว body นี่นะครับวิธีการถอด ดึงคันลังนะครับ อันนี้คันลังเขาสวยเนาะนิดนึง เพื่อที่ดึงได้ง่าย เรียบร้อยครับ เนี่ยผมบอกว่าต้องถอดอันนี้ก่อนเนาะ ตัว hop อันนี้ผมแต่งนะครับ จริงๆมันเป็นสปริงอีกแบบหนึ่งนะน้อยๆเนาะใส่สปริงใหญ่ไปเลย เวลาเราใส่สปริงช่วยอะไรนะครับ เวลา เจ้าตัว nozzle เนี่ยมันดันกระสุนเนี่ย มันใช้แรงเยอะดันมันกระทบอย่างเงี้ย ถ้าเราให้แข็งทื่อเลยอ่ะผมว่ากระสุนมันจะ ตามหลักที่เขาเตรียมทำมานะครับ เพราะว่าเขาจะเซตให้มันพอดีกันแล้วเนาะ ขาดตัวใดตัวหนึ่งมันก็ยังขาดไปนิดนึงครับ <laughs> แต่ถามว่าใช้ได้ไหมได้นะครับ โดยที่ไม่ใส่เจ้าตัวสปริง ใช้ใช้ได้เหมือนกัน โอเค เรียบร้อยครับ นี่ upper ด้านบนเนาะ เดี๋ยวถอดให้ก็ได้ครับ เจ้าตัวศูนย์หลัง ขันออกนะครับ เรียบร้อยครับศูนย์หน้าศูนย์หลังแยกไว้เลย upper ด้านบน ลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนในของ body นี่ก็ผมติดแต่งไปเนาะ สำหรับเจ้าตัวสติกเกอร์ใหม่ นี่ ต่อมานะครับ มาเดี๋ยวผมพามาถอดเจ้าตัวมอเตอร์ก่อนเลยละกัน ก่อนที่จะไปเริ่มถอดน็อตพวกปรับโหมดปลดแม็กอะไรเงี้ยนะฮะ หรือว่าโบอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปขั้นตอนต่อไปขอถอดก่อน จะมี น็อต หัว สี่แฉกเนาะ ใช้งานไข ออกได้เลยนะครับขันออกได้เลย ค่อยๆขันนะครับ ขันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มันจะได้ไม่หลุดเอามือนิ้วโป้งเนี่ยดันไว้ ใครที่ยังไม่รู้ก็ ดูไปพร้อมกันเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นมืออาชีพเนาะ ที่ผมรีวิวทำปืน ผมก็ทำออนไลน์นะครับ ไม่ได้มีหน้าร้านอย่างจริงจัง <laughs> ทำเป็นออนไลน์แล้วก็มาแนะนำสำหรับมือใหม่ที่อยากเล่น และอยากได้ข้อมูลของเจ้าตัวปืนต่างๆ ผมก็พยายามรีวิวให้รับชม แบบบ้านๆนะครับ ผิดพลาดประการใดผมขออภัย สำหรับการแนะนำด้วยนะครับ แต่ผมก็พยายามทำให้เต็มที่ เต็มร้อยแน่นอนครับ นี่ใช้ไขควงปากแบนนะครับ เป็นการดันขึ้น โดยที่เราไม่ต้องเจ็บมือเลย แล้วก็ประหยัดด้วย หลายๆท่านเขามีคีมอะไรดึงเนาะ ต้องเป็นตัวช่วย นี่นะครับ มอเตอร์ อี เอ็น ซี แยกไว้เลย เป็นสาย มันก็จะมีน็อตข้างในอีกนะครับ วิธีน็อตตรงเนี้ยเราจะใช้ยังไง อ่า ต่อไปเราต้องใช้เป็นไขควงที่ หัวเนี่ย เอาไว้ดุดเจ้าตัว เขาเรียกว่าดูดเจ้าตัวน็อตเนาะ เป็น เป็นหัวดุดน็อตง่ายๆเลย นี่ครับ <laughs> ต้องพยายามโฟกัสด้วยนะ เพราะว่าผมตั้งกล้องไว้ นี่ครับ ก็ดันเข้าไป มองนะครับ มันจะมีน็อตสองตัว ท้ายกับ หน้านะครับ มีสองตัว นี่ครับ หมุนได้เลย พยายามเลือกใช้อุปกรณ์ดีๆหน่อยนะครับ เพราะว่า บางทีเราใช้ของไม่ดีอย่างเงี้ย หัวพวกน็อตอย่างนี้มันจะชำรุดได้ นะครับ นี่ครับ จริงๆมันดูดหัวนะ แต่ผมไปโดนสายไฟเลยหลุด แยกไว้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็เหมือนกัน จะอยู่ด้านหน้านะครับ ระวังดูสายไฟดีๆเนาะ สายไฟมันอาจจะขวางทางนิดหนึ่ง เพราะผมก็ ตั้งกล้องด้วยอาจจะลำบากนิดหนึ่งครับ แต่พยายามทำรีวิวให้เห็นชัดเจนที่สุด นี่นะครับ ถอดได้แล้ว แต่ยังออกไม่หมดนะครับ นี่ไม่เป็นไร ไม่ติดมาก็ไม่เป็นไร นี่ครับ มันค้างอยู่เนี่ย ค้างอยู่เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ แต่ไม่เป็นไร ดันออกได้ครับ นี่ เรียบร้อย วิธีการดึงก็ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าสายไฟมันจะเป็นตัวเชื่อมเนี่ย เขางอหัวไว้เนาะ นี่ครับ ถอดแยกไว้นะครับ อันนี้ผมวางอย่างนี้ผมไม่งงนะ <laughs> เดี๋ยวมือใหม่งงแน่นอนเลย นี่ครับ ต่อมา เดี๋ยวเราไปถอดเจ้าตัว ปรับโบ๊ทตรงนี้นะครับ ต้องใช้น็อตปรับโบ๊ทก็จะเป็นตัวที่เตรียมไว้อันนี้นะครับ แหลมๆเลยเล็กๆ ใช้วิธีการ ใช้ค้อนก็ได้ครับ หรือว่าใช้แค่ตรงนี้ก็ได้ แต่ถ้ามันแน่นอ่ะ ต้องใช้อันค้อนเลยนะครับ ไม่งั้นไม่ออก แยกไว้นะครับ แล้วก็อย่าลืมมากดตรงนี้ ตรงที่เอาไว้ ของเจ้าตัวเกียร์เนาะ กดหนึ่งครั้งนะครับ ก็ดึงออก กดลงไปแล้วก็ปล่อยได้เลย นี่ครับ วิธีการใส่ก็คล้ายๆการถอดเนาะ อ่า ต่อมาเป็นเจ้าตัว ปลดแม็ก วิธีการง่ายๆครับ ถ้ามันเริ่มจะหลุดแล้วเราก็ดันไว้นิดนึง ใช้นิ้วโป้งเนี่ยดันนิดนึง ขออภัยครับภาพเบลอ ใช้วิธีการดันนิดนึงเนาะ นี่ครับออกแล้ว อืม ก็แยกไว้ จะดูนี่ครับฝั่งนี้มันหลุดมาแล้วเนาะ แยกไว้ครับ นี่ผมไม่งงนะ ผมบอกก่อน <laughs> ขายมือใหม่ก็ระวังเรื่องการวางนะครับ ต่อมาเดี๋ยวนี่ครับ หมุด เราดูดีๆนะครับ มันจะมีหัวย้ำไว้ให้ว่าฝั่งไหนถอดได้กับถอดไม่ได้เนาะ อ่า แสดงว่าฝั่งนี้นะครับ เป็นหัวแข็ง หัวที่จะมีหยักหยักหยักไว้นะครับ อ่า โอเค ถูกต้อง เราก็ใช้ตัวนี้แหลมๆเงี้ยดันได้เลย อันนี้มันหลุดง่ายเพราะว่าผมได้ถอดทีละขั้นตอนเนาะ มันก็เลยหลุดง่าย นะครับ นี่ ถ้ามันตรงล็อกอ่ะ มันจะหลุดง่ายมาก โอเค ขานออกนะครับ แน่นเลยทีเดียว นี่ครับ ข้อสำคัญนี่กลัวอย่างเดียวนะครับ เป็นรอย เป็นรอยง่าย ถ้าถอดไม่ดีนะ ถอดเสร็จแยกอุปกรณ์ให้เรียบร้อยครับ เหมือนเดิมเลย เราก็เซตแยกไว้ ถ้ามันเป็นสนิมเนี่ยน็อตที่ผมบอกจะย้ำเสมอว่าถ้ามันชอบเป็นสนิมเนี่ยเราควรทำยังไง มีวิธีการก็คือฉีดน้ำมันลงไปนะครับ หรือว่าซิลิโคนป้องกันสนิม อ่า ต่อมาถอดเจ้าตัวเกียร์ ออกจาก body ทำระยะ ปรับหมดเนี่ยให้มันเฉียงนะครับ ประมาณนี้เลย ตามที่ผมทำแล้วก็ค่อยๆดึงออก นี่ครับ โอ้ <laughs> หลุดง่ายเหลือเกิน เนี่ยถ้ารู้น้ำหนักมือมันก็จะหลุดง่ายอย่างนี้แหละครับ นี่ เวลาหลายๆคนที่ถามเข้ามานะครับว่าปรับโหมดเปลี่ยนยังไงเนาะ เราสามารถเอาไอ้ตัวนี้ดันดันออกมาได้เลยนะครับก็คือใช้วิธีการดันตรงนี้ออก หลังจากนั้นเราก็ใช้นะครับเห็นน็อตไหมครับมันจะมีน็อตน้อยๆดำๆตรงเนี้ย ใช้น็อต ไขควงอันเล็กอ่ะขันออกแล้วก็ปรับโหมดมันก็จะหลุดแต่ว่าใส่ยากนิดหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่กำลังฝึกทำ โอเคครับเรียบร้อยครับ กับการถอดรีวิว แกะเจ้าตัวปืน ทั้งกระบอกเกียร์เนี่ยผมไม่ได้แกะนะผมทำรีวิวเรียบร้อยแล้วติดตามรับชมในช่องผมได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบอยบ้านๆด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ติดตามรับชมกันมาตลอดขอบคุณครับ